ไม่สะดวกไปฉีดยาคุมตามกำหนด เลื่อนไปวันที่ ห้า ยายังออกฤทธิ์อยู่ไหมกิ๊ฟอยากจะบอกแบบนี้ว่านะใครที่ฉีดยาคุมไม่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งเดือนหรือสามเดือนเมื่อครบกำหนดแล้ว ถ้าเราจะเลื่อนวันที่เราไม่สะดวกไปฉีดตามวันที่หมอกำหนด เราเลื่อนได้กรณีแบบหนึ่งเดือน เราเลื่อนได้ไม่เกินเจ็ดวันค่ะนะคะและนะถ้าใครเป็นแบบสามเดือน เลื่อนได้ไม่เกินสิบสี่วันหรือสองอาทิตย์นั่นเองโอเคไหมคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นที่อยากจะบอกแบบนี้เขาถามมาว่าเฮ้ยแล้วยานั้นอะยังออกฤทธิ์อยู่ไหมถ้าเราไปฉีดเอาวันที่ห้าแล้วเป็นต้นที่อยากจะบอกแบบนี้ช่วงระยะเวลาวันที่กำหนดที่หมอนัดเรากับกว่าที่เราเลื่อนหมอเออเราไม่สะดวกในการไปฉีดวันนี้ก็แล้วแต่เราเลื่อนไปผ่านวัยสามวันสี่วันห้าวันและถามว่าช่วงเวลานั้นนะที่เราเลื่อนไปอ่ะแล้วเราไม่ได้ฉีดยาคุมเข็มต่อไปอ่ะช่วงนั้นอ่ะยังออกฤทธิ์อยู่ไหมที่เราจะบอกว่าเหมือนเราฉีดยาเข้าไปในร่างกายมันยังออกฤทธิ์มันยังทำงานต่อเนื่องเหมือนเดิมเพียงแค่เมื่อมันครบกำหนดแล้วยามันอ่อนแล้วมันมันแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงในการป้องกันบางสิ่งบางอย่างเขาถึงอยากให้เติมไปอีกครั้งหนึ่งในการฉีดใหม่อีกครั้งเมื่อครบกำหนดโอเคไหมคะดังนั้นแล้วช่วงระยะเวลาระหว่างที่เราเลื่อนหมอไปเนี่ยวันสองวันสามวันมันก็ยาที่มีมันมีอยู่ในร่างกายมันยังมีค่ะแต่มันเพียงแค่ลดประสิทธิภาพลงตามวันเวลาที่คุณเลื่อนจนกว่าคุณจะไปฉีดใหม่อีกครั้งนั่นเองดังนั้นถ้าช่วงนี้ถ้าคุณอยากมีกิจกรรมกับแฟนและคุณไม่อยากมีน้องช่วงนี้คุณต้องป้องกันเป็นพิเศษเหมือนเปรียบเสมือนเหมือนคุณยังไม่ได้ฉีดยาคุมอื่นใดเลยหนึ่งแหละคุณต้องทานยาคุมฉุกเฉินแทนเป็นต้นอย่างเงี้ยหรือสวมถุงยางหรืออะไรที่มันสามารถ save และป้องกันได้ในช่วงนี้เพราะยาฉีดของเราที่เราฉีดไปเดือนก่อนหน้ามันมีประสิทธิภาพที่อ่อนลงถามว่ามีไหมยิบตอบได้ว่ามีค่ะแต่มันจะมากจะน้อยมันก็ผ่านช่วงเวลาไปเรื่อยๆเช่นวันที่หนึ่งมันก็จะเข้มกว่าวันที่สองที่สามที่สี่ที่มันค่อยอ่อนกำลังลงเมื่อวันหนึ่งที่คุณฉีดตามกำหนดอ่ะคุณไม่ต้องกังวลได้เลยว่าเฮ้ยวันนี้มันจะไม่มีประสิทธิภาพวันนี้มีประสิทธิภาพแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขออนุญาตเอ้ยเราไม่สะดวกจริงๆในการไปฉีดและเราไปฉีดก็ขอให้รู้ไว้ว่าถ้าแบบหนึ่งเดือนเกินไม่เกินเจ็ดวันโอเคไหมคะและถ้าแบบสามเดือนไม่เกินสิบสี่วันนั่นเองที่คุณสามารถเลื่อนได้แต่ในช่วงระยะเจ็ดวันนั้นระยะสิบสี่วันนั้นยาก็ออกฤทธิ์ตามประสิทธิภาพที่มันจะค่อยๆลดลงไปนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ